ครับปกติแล้วไวโอลินถ้าอย่างอาจารย์เนี่ยสีเป็นเพลงทั่วๆไปได้ไหมอาจารย์ได้ฝึกอย่างนั้นไหม
ได้ เพลงทั่วไปก็ได้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงสากลทั่วไป
สมมุติอาจารย์ลองสาธิตให้ผมดูหน่อยได้ไหม
เออ ถ้าเพลงทั่วไปเหรอครับ
ฟังแล้วที่ไม่เป็นสำเนียงของรองแงงอ่ะ
ของเราเงงใช่ไหม
ครับพออาจารย์สีมาเมื่อกี้มันรองแงงมากเลย
อ๋อใช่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 
<laughs> อาจารย์เคยไปเรียนไวโอลินแบบสากลไหมฮะตามโรงเรียนต่างๆดนตรี
ผมไม่เคยไปเรียนครับแต่ว่ามีเพื่อนที่เป็นครูดนตรีสากล เราก็ถามอย่างนั้นนะฮะเขาก็พยายามที่จะสอนให้เราอ่านบรรทัดห้าเส้น
อ่า
แต่เราคือเราไม่อยากอ่านอ่ะมันเหมือนกับเราต้องเรียนอีกภาษาหนึ่งอะครับซึ่งมันต้องไปนับหนึ่งใหม่แล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเล่นได้แล้วอย่าไปจมกับไอ้ โน้ตเลย
เออเออผมชอบผมชอบ
คือทักษะเนี่ยคือจริงๆแล้วไอ้เพลงรองแงงมันไม่ได้ยาวมากคนโบราณเขาจำกันได้ง่ายื
อ ม
ที่สาเหตุที่มันไม่ยาวเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ใช้สำหรับการโต้กลอนกันมันจะต้องร้องซ้ำๆกันทีนี้ถ้าเกิดว่าทำนองมันยาวเกินไปเนี่ยคนโต้กลอนมันจะโต้ลำบาก
อ๋อครับที่
เลยทำให้เพลงรองแงงมันสั้น
สั้น
ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นแบบทั่วไปมันก็จะนิ้วมันก็จะไม่ไปเรื่องของการพรมหรือว่าการเอื้อนเสียงมากนะ
ครับ
คือผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบตรงๆนะฮะมันก็จะไปอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะไปตรงๆประมาณนี้
อ๋อมันฟังก็เป็นทั่วๆไป
มันก็จะเป็นแบบ
แต่ทีนี้พออาจารย์เป็น
ถ้าเกิดเราใส่สำเนียงเข้าไปนะครับถ้าใส่สำเนียงเข้าไปมันก็จะ
รองแงง อ่า
ดูนะ
โอ้โห
ไอ้นี่มันก็จะเป็น
ผมฟังบอกตรงๆเลยนะมันสวยงามมาก
ครับ
มีการแบบ hammer off pull off อย่าง
ซึ่
อาจารย์
งบางทีเนี่ย คือ ไอเขาเรียกว่าพวกกลุ่มนักวิจัยหรือว่านักศึกษาที่เรียนดนตรีสากลโดยตรงโดยเฉพาะไวโอลินเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมาศึกษาแล้วก็ถอดโน้ตนะฮะ
ครับ ใช่ใช่
แต่ไอ้โน้ตบางอย่างมันเขียนลำบาก
เนี่ยผมกำลังจะถามอาจารย์ว่าตอนที่อาจารย์สีไปอ่ะได้เขียนไหมครับว่านี่มันเป็นสเกลอะไรเป็น
มันเขียนยาก
โหมดอะไรอะไรนี่ได้
คือเราก็จะรู้แค่ว่ามันเป็นคีย์อะไรเพลงนี้คีย์อะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ พอที่จะคือโน้ตบรรทัดห้าเส้นเนี่ยมันก็จะเขียนได้แค่โน้ตตัวตรงนึกออกไหมฮะมันก็แค่บอกได้แค่ว่ามันเป็นโน้ตตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นแต่ว่าไอ้สำเนียงที่มันมีการสไลด์มันมีการเอื้อนไอ้พวกเนี้ย
ใช่ อืม เออ
เขียนยากมาก
อืม
และถ้าเกิดว่าไม่ใช่ศิลปินโรงเรียนจริงๆมาเป็นคนเขียนนะ ไม่สามารถเขียนได้เลยครับเพราะว่า
อืม
คนที่จะเขียนได้ก็ต้องคนที่เป็นศิลปินเท่านั้นถึงจะต้องเข้าใจว่ามันจะพรมยังไงมันจะยังไงทีนี้ถ้าไอ้คนที่เขียนเล่นไม่ได้เนี่ยมันเขียนยากครับ
ใช่ต้องเข้าใจ นั่นน่ะดิ
นั่นนะมันเลย
ทีนี้เวลาการสืบทอดกันเนี่ยอาจารย์ก็ต้องสอนผมตัวต่อตัวเหมือน
ใช่ ตัวแล้วก็พื้นฐานก็ต้องมีใจรักก่อน
อืม
<laughs> คือถ้ามีใจรักเนี่ยง่ายหมดครับ
อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์เล่นเนี่ยมันจะมีแบบ พวกแบบ
ลูกพรมลูกเอื้อนลูกสไลด์อะไรเงี้ยครับ
เอื้อน เออ อย่างนี้คืออาจารย์ที่ตอนที่ฝึกอาจารย์ก็ต้องไปฟังมาแล้วก็ต้องทำให้เหมือนอย่างเงี้ยนะ
ไปฟังแล้วก็ดูทั้งฟังทั้งดูเลย
ดูว่าเขาเล่นอย่างนี้
ดูนิ้วต้องดูนิ้วด้วยเพราะว่าบางทีเราแค่ฟังอย่างเดียวเราไม่รู้ว่านิ้วมันไปยังไง
อืม
เราเดาไม่ถูก
ทีนี้เพลงลองแงงเนี่ยผมเห็นมันก็บรรเลงไปเรื่อยอาจารย์จะรู้ได้ยังไงครับว่านี่คือมันหนึ่งเพลงแบบนี้หรือมันเล่นวนซ้ำหรือยังไงครับ
มันก็มีส่วนใหญ่เพลงมันไม่ได้ยาวนะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็มันจะก็จะเป็นโน้ตที่ไม่ได้เกินไม่เกินความจำมากนักนะครับ แล้วก็เพลงมันก็เวลาเล่น ส่วนใหญ่มันก็จะวนซ้ำซะเป็นส่วนใหญ่ มันจะซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาทีนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยมันจะมีการขับร้องใช่ไหมครับทีนี้ไอตัวคำร้องเนี่ยมันจะทำให้ไม่น่าเบื่อ
ครับ อ๋อสลับกันกับโซโล่เหรออืม
ในอดีตนะฮะ สลับกันกับตัวเสียงไวโอลินสมัยก่อนบางพื้นที่เขาเรียกซอก็สลับกันไปมาไปมาระหว่างคนร้องแล้วก็คนสี
ครับ
ไวโอลิน นะครับสลับไปมาทีนี้พอยุคหลังที่ คนร้องก็หายากแล้วนะครับจะมาจำกลอนแบบโบราณมาร้องก็ยากแล้วนะครับก็เลยมันมีเหลือเฉพาะ
อืม อืม
ดนตรีที่บรรเลง ทีนี้ดนตรีมันก็จะต้องมีการปรับตัวแล้วก็เรียบเรียงในส่วนของสัดส่วนของเพลงกันใหม่เพื่อที่จะไม่ให้เพลงมันฟังแล้วน่าเบื่อ
อ๋อ อื ม ครับ
เช่นมันมีการเล่นผลัดกันสลับกัน
กับเครื่องดนตรีอื่น
ก็เนี่ยฮะไวโอลินแมนโดลินแอคคอร์เดียนเนี่ยแหละครับก็คือเล่นทั้งในส่วนของเล่นผลัดกันคนละเที่ยว
อ๋อ ครับ
เล่นแบบรับแบบประสานเสียงกันก็มี
อื ม
เล่นแบบชิ้นไหนจะขึ้นสร้อยชิ้นไหนจะขึ้นคือแบ่งท่อน
อ๋อแบ่งท่อนกัน
ให้มันมีความน่าสนใจมีความหลากหลายของรายละเอียดของเพลงมากยิ่งขึ้น
อืม
ทำให้เพลงมันฟังไม่น่าเบื่อ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันต้องอาศัยเขาเรียกว่าประสบการณ์แล้วก็องค์ความรู้ในส่วนของการเรียบเรียงเพลงด้วยเพราะบางทีเพลงเดียวกันเนี่ย
ครับ นั่นน่ะสิครับ
คณะแต่ละคณะเอาไปเล่นก็ไม่เหมือนกันหรอกครับมันอยู่ที่ว่าเราจะเอามาเรียบเรียงยังไง
ที่ อย่างเรื่องเพลงที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยอย่างทางอีสานเราจะมีลำเพลินลำเดินลำเต้ยลำแพนลำซิ่ง
ครับ อืม
ประเภทของเขา
ครับ
อย่างของลองแงงเนี่ยเขามีแบบนั้นไหมครับหรือว่ามีชื่อเพลงเฉพาะเลยเป็นเพลงนี้เลย
มันเป็นชื่อเพลงเฉพาะ มันจะเป็นชื่อเพลงเฉพาะเช่นถ้าเกิดเป็นเพลง14เพลงที่ปัตตานีที่อาจารย์คาเดบันทึกเสียงกันแล้วกันนะฮะ
ครับครับ
มันก็มีเพลงจะกิปปะจะกิปงที่เราคุ้นหูกับลากูดูโวฮะ
อืมผมเคยเห็นชื่อนี้อยู่ฮะ
อ่านะ แล้วก็เพลงเลนัง
ก็เป็นชื่อเพลงไปเลย
ชื่อเพลงปูโจปีซังมะอีนังชวามะอีนังลามาบุหงาลำไปโจเกตกลันตันอะไรเนี่ยฮะ
คือเพลงเหล่านี้เวลาอาจารย์ฝึกก็ต้องไปฝึกมา
ครับ ก็ต้องไปฝึก
ทีละเพลงทีละเพลง
ทีละเพลง นะฮะก็ต้องไปฝึกมา
โอ้โห เหมือนเราเล่นดนตรีไทยก็ลาวดวงเดือน
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละครับก็ต้องไปฝึกมาแล้วก็ต้องมีความรู้ด้วยว่าแต่ละเพลงมันใช้จังหวะอะไร
อะไรอย่างเงี้ยนะ จังหวะยังไงครับอาจารย์อย่างเช่น
คือหมายถึงว่าเพลงสมมุติว่าเพลง จากีปัจจิกิเบิงหรือว่าลากูดูโวเนี่ยนะครับมันก็จะมีชื่อจังหวะเฉพาะอีกเราเรียกว่าจังหวะลากูดูโว
ครับ ลากูดูวอนี่เป็นจังหวะแบบไหนครับ
เป็นชื่อของจังหวะแล้วก็เป็นชื่อเพลงด้วยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูมันจะตีได้2
อืม
pattern นะครับ pattern แรกก็คือเป็นโจเกต
ครับ
โจเกตก็เป็นจังหวะเร็วไอ้จังหวะโจเกตเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่รับอิทธิพลมาจากทางชาวตะวันตกนะครับโดยเฉพาะพวกโปรตุเกส
ครับ
ที่เข้ามาเป็นชาติแรกที่มาลากาแล้วก็เข้ามามีอิทธิพลทั้งเรื่องของไวโอลินแล้วก็การเต้นที่ใช้เท้า
อ๋อแบบเต้นแท็บอะไรเงี้ยเหรอครับ
ที่เราเรียกฝรั่งรำเท้านิยามของเราเองอีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าฝรั่งรำเท้าคือมันจะใช้เท้าเป็นหลัก มือจะใช้เหมือนกันแต่น้อยจะใช้บ้างบางเพลง
คือ แล้วให้มีเสียงอะไรไหมข้างล่างแบบว่าไม่
ไม่ถึงขั้นมีเสียงแต่ว่า accent ในการเต้นเนี่ยมันจะใช้เท้ามันแต่มือเขาจะใช้รำใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ไอ้เพลงที่มันเป็นลักษณะของจังหวะโจเกตหรือว่าลากูดูวอเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เท้าเป็นหลัก
ครับ
ในการเต้น
ครับ
มือก็แค่แกว่งไม่ได้รำก็แค่แกว่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
เน้นไปที่อาจารย์ลองสาธิตดู
นี่ ตัวอย่างนะครับนี่จังหวะโจเกตนะฮะ
ครับ โอ้มี
อันนี้จังหวะโจเกตนะครับแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งที่เป็น
ครับ
accent ของทางยุโรปก็เป็นจังหวะลากูดัว
ลากูดูวอ
หรือว่าลากูดัวแล้วแต่ว่าสำเนียงแต่ละที่
เอ๊ะเหมือนจะเป็นฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยวะ
<laughs> ลากูแปลว่าเพลงดัวแปลว่าสอง
<laughs> อ๋อ
ในภาษามาลายูแต่ว่าพอเอาคำมารวมกันมันก็เลยเป็นจังหวะเหมือนกับสองจังหวะหรืออะไรสักอย่างนะแต่ว่าก็ถือว่าคือเป็นจังหวะที่
ครับครับ
ถ้าศิลปินรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็จะรู้จักเลยบอกว่าเล่นเพลงลากูดัวแล้วก็นิยมเล่นเพลงเนี้ยเป็นเพลงแรก
ครับ
เพลงจังหวะลากูดัว
อืม
เวลามันเป็นธรรมเนียมของโรงเรียนทุกคณะครับเวลาจะเริ่มต้นบรรเลงเนี่ยจะต้องเล่นเพลงอะไรก็ได้แต่ว่าต้องเป็นในจังหวะลากูดัว
ทุกครั้งที่เล่น
ใช่
ต้องขึ้นด้วยจังหวะนี้
ต้องขึ้นโดยจังหวะนี้ชื่อจังหวะลากูดัวแต่ว่าแล้วแต่ว่าจะเอาเพลงอะไรมาเล่นก็ได้เพราะว่าในเพลงจังหวะลากูดัวมันมีเยอะแยะมาก
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วอ่ะ
มันอยู่แต่ละว่า <laughs> แต่ละคณะจะเอาเพลงอะไรแต่เท่าที่ผมเดินทางไปหลายๆประเทศหรือว่าทางภาคใต้ของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นเพลงสลาปันเล้า
ครับ สลาปะเล้า
สลาปันเล้าแปลว่าฉมวกของชาวประมง
วิถีชีวิตนะฮะ
วิถีชีวิตนะครับอันนี้จังหวะลากูดัว
ครับ โอ้โห
อันนี้แค่ใบเดียวนะมันต้องเล่นคู่กันสองใบนะอีกใบหนึ่งมันตีคนละแบบกัน
คือ อีกคนนึงเหมือนตีรับส่งกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะไอ้คนนี้ก็ตีแบบนี้อีกคนนึง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้จะตีเป็นตัวหลักอันนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกลูกจังหวะขัดนะเป็นจังหวะยก
ตัวหลัก ครับ ปั๊บปั๊บอะไรเงี้ยนะ
อะไรครับก็จะล้อกันซึ่งก็ต้องรู้ทางกันด้วย
โอ้โห คือเราต้องรู้จังหวะพวกนี้ก่อน
ก็ต้องเรียนรู้ควบคู่กันไปครับเพราะไม่นั้นเราจะเอาไปถ่ายทอดต่อไม่ได้
โอ้โห
แล้วเราก็ไปสร้างสรรค์ต่อไม่ได้ก็ต้องมีความรู้ทั้ง
อืม
ดนตรีทั้งจังหวะด้วยแล้วก็ต้องดูออกด้วยว่าคนเต้นเขาเต้นถูกต้องตรงตามจังหวะนั้นหรือเปล่า
อย่างนี้
เราก็ต้องดูออกด้วยคือถ้าเกิดเราเรียนรู้แล้วก็ต้องเรียนรู้ให้ครบแต่ผมมันเต้นไม่เป็นหรอกแต่ว่าก็พอดูได้ว่าเท้าเขาน่ะมันเป็นเท้าจังหวะโชเก็ตไหมเป็นอีนังไหมหรือว่าจังหวะซาปินอะไรเงี้ย
อาจารย์เรียนรู้เรื่องนี้แล้วอาจารย์ต้องไปศึกษาเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ใช่เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมจากคือเอกสารบ้านเรามันมีน้อยต้องไปศึกษาจากเอกสารวิชาการของมาเลเซียเขาเขียนไว้
ครับ อาจารย์เดินทางไปทั่วโลกเพื่อไปเผยแพร่เพื่อไปแสดง
เราเดินทางเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปด้วยส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือได้แลกเปลี่ยน วัฒนธรรมกันด้วยแล้วก็ได้เอาองค์ความรู้ที่เราไปพบเจอมานั่นแหละได้เอามาถ่ายทอดส่งต่อให้กับรุ่นต่อไปได้อะไรเงี้ย
ครับ อาจารย์เล่นมาจากวันนั้นถึงวันนี้มากี่ปีแล้วอาจารย์
25 ปี
25 ปีโอ้โห
25 ปี
ปัจจุบันนี้มีน้องๆคนรุ่นใหม่มาสืบทอดจากอาจารย์ไหมครับมาเรียนรู้มาอะไรเหล่านี้
ก็มีอยู่ครับพอมีอยู่คือเมื่อก่อนอยู่สุราษฎร์พอ47ก็สึนามิแล้วเราก็ไปเป็นสถาปนิก
ครับ ครับ
ให้กับไอ้พวก ผู้ประสบภัยสึนามิอีกตอนนั้นอ่ะเป็น volunteer ด้วยตอนนั้นแล้วก็ลงไปอยู่กับ
อ๋อครับ ครับครับครับ
กลุ่มชาวเลเกาะลันตาอยู่ประมาณ4 ปี ช่วงนั้นก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องของรองเงงชาวเลอีก4
อืม
ปี
งานก็ทำไปด้วย
งานก็ทำไปด้วยไอ้รองเงงเราเล่นด้วยแล้วก็ได้องค์ความรู้จากรองเงงแบบชาวเลดั้งเดิมของเกาะลันตามาด้วยตอนนั้น
ดนตรีอืม ครับ
4 ปีก็แล้วก็ได้ไปเรียนรู้เสร็จแล้วก็ได้ไปบันทึกเสียงให้เขาคือตอนนั้นเราตั้งใจว่าเราจะไปสร้างศูนย์การเรียนรู้หรือว่าบ้านรองเงงให้กับชุมชนชาวเลในเกาะลันตาที่บ้านสังกะอู้
ครับ ครับ
แล้วก็ได้สร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ขึ้นมาแล้วก็ไอ้พวกไอ้เรื่องของเพลงอะไรแล้วก็ทำบันทึกเสียงไว้ ตอนนั้นนะฮะเพื่อที่ใช้เป็นสื่อในการสืบสานต่อไป
อืม ครับ
นะครับทั้งในเรื่องของเพลงรองแงงชาวเลแล้วก็เพลงลอยเรือเพลงนามานาที่เขาร้องกันครับที่การลอยเรือด้วยตอนนั้นที่ทำไว้ปี
ครับครับ ครับ
50แล้วก็พอหลังจากนั้นผมก็ย้ายกลับมาพอหมดโครงการโปรเจกต์ก็หมดโครงการ
ครับ
ก็ย้ายกลับมาอยู่สงขลา
ครับ
ก็ตั้งแต่ประมาณปี50 51ครับโดยประมาณ
ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะมาฟอร์มทีมกันใหม่
ตั้งวงอีก
ตั้งวงอีก
วงนี้แหละวงลองแงงนี่แหละ
วงนี้แหละใช้ชื่อนี้แหละครับแล้วก็ใช้ทีมงานชุดใหม่ที่อยู่ที่สงขลา
อืม อ๋อ
ครับ
นมันอยู่สุราษฎร์
อันนู้นอยู่สุราษฎร์มันลำบากนิดนึง
ก็มาอยู่สงขลา
ครับ
ก็เล่นดนตรีรองแงงเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมแล้วก็มีทั้งเด็กรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็สลับผลัดเปลี่ยนกันไปมาตลอด
ก็หา ครับ
ครับครับแต่เราก็เป็นตัวหลักใช้เด็ก
ปัจจุบันนี้ชื่อวงเดิม
วงเดิม
มีสมาชิกใหม่
มีสมาชิกก็ครับสลับผลัดเปลี่ยนกันไป
สมาชิกของอาจารย์รุ่นใหม่นี้เขามีการร้องมีการรำมีการเต้นอะไรไหมครับ
มีการร้องนี่ไม่มีนะฮะการร้องนี่ไม่มีแต่ว่าไอการแสดงประกอบเนี่ยมี
ครับ
ทั้งเรื่องของแสดงแบบดั้งเดิม
ครับ
แล้วก็เราคิดขึ้นมาใหม่ด้วยบนพื้นฐานของความเป็นรองเงงนะครับไม่ใช่แบบคิดขึ้นมาใหม่แล้วแบบว่า accent หลุดออกไปไม่ใช่
อ๋อคือยังเป็นรองแงงอยู่
อ่า
แล้วการแสดงประกอบมันอะไรฮะอาจารย์เช่นรีวิวเหมือนของเพลงไทยเต้นรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาวิถีชีวิตของคนมาลายูมาสร้างสรรค์เป็นการแสดง
อ๋อ
เช่นผมยกตัวอย่าง การแสดงชุดตารีลีเลง
ครับ
ตารีแปลว่าไร่รำลีเลงแปลว่าเทียน
ครับ
ไอการแสดงชุดนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็การแสดงชุดรำเทียนใช่ไหมครับแต่ว่าในรายละเอียดของการแสดงเนี่ย
ครับ
เราไปได้ คือมันเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นจากความทรงจำของอาจารย์เซงอาบูซึ่งท่านเป็นศิลปิน รองเงงเหมือนกันที่เล่นกับอาจารย์คาลีท่านเล่นแมนโดลิน
ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นเราก็ได้ไปพูดคุยกับท่านและท่านก็ให้ความรู้ในเรื่องของ พิธีกรรมในการรักษาโรคของคนมาลายูในอดีตนะทานบอกว่าพิธีกรรมเนี้ยมันน่าสนใจแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยหาชมได้ยากและลองเอาพิธีกรรมเนี้ยมาสร้างสรรค์เป็นการแสดงดูไหมมันจะมีความน่าสนใจแล้วท่านก็แนะนำเรื่องของวิธีรูปแบบของการสร้างสรรค์ว่ามันต้องมีกี่ขั้นตอน
ครับครั่บครับ อืม ครับ
เราก็ออกมาเป็น3ขั้นตอนอะไรเงี้ยตั้งแต่การบวงสรวงการรักษาแล้วก็รักษาหายแล้วเนี่ยครับแล้วก็เอามาสื่อเป็นรูปืแบบของการแสดงโดยใช้เทียนสื่อ
อ ม แล้วก็ใช้ดนตรีรองแงง
ประกอบการ ใช้ดนตรีโรงเรียนนี่แหละครับ
เป็นตัว
ใช่ใช่ใช่
ขับเคลื่อนไป
ใช่ใช่แล้วก็เพลงท่านก็ให้เพลงมาด้วยตอนนั้น
ครับ
เป็นเพลงชื่อว่าจินตราวาเซ ครับก็เอาเพลงนั้นมาใช้ นะครับประกอบการแสดงอันนี้ยกตัวอย่างหนึ่งชุดแต่มันก็มีอีกหลายชุดที่เราเอาวิถีของคนมาสร้างสรรค์เช่นเอาเรื่องของผ้ามาลายูก็มาสร้างสรรค์เป็นการแสดงเป็นระบำพื้นบ้านนะเราเรียกระบำพื้นบ้านมาลายูภาคใต้
โอ้โห ครับครับครับ อืม ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ก็ได้ สืบสานแล้วก็ต่อยอดไปด้วยเลยก็คือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาผสมผสานกันไป
ใช่ใช่แล้วก็ผมก็ประจวบกับว่าภรรยาของผมเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่
ครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาที่สาขาศิลปะการแสดงอยู่ด้วย
อ๋อลงตัว
ลงตัวก็ท่านก็มีพื้นฐานในส่วนของการแสดงโนราดั้งเดิมมาแล้วก็ชอบในเรื่องของการแสดงโรเงงด้วย
อ๋อ
ก็เลย <laughs> มาร่วมกันสร้างสรรค์
ลงตัวเลย โนรากับรองแงงผสมกันได้ไหม
<laughs> ไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันคนละทางกันแต่ว่า
<laughs> คนละทางกัน
ก็สืบสานกันไปด้วยเพราะเขาก็ทำเรื่องของการถ่ายทอดโนราอะไรอยู่ด้วย
อื
ครับ
มอืมอืมก็
ของผมก็ทำในเรื่องนี้อยู่ตลอด
ปัจจุบันในภาคใต้เราเนี่ยหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยวงรองแงงมีเยอะไหมครับ
<laughs> ครับ มีเยอะมีเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีน้อย
ครับ อ่ะที่เยอะไปอยู่ที่ไหนครับ
มันจะไปอยู่แถบอันดามัน ก็กลุ่มรองเงงชาวเลตันหยงแต่ว่า ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยผมว่าปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มที่จะซบเซาลง
ครับ
ซบเซาลงเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นช่วงที่แบบคนรุ่นเก่าเริ่มล้มหายตายจากใช่ไหมครับไอ้คนรุ่นใหม่เนี่ยก็เขาเรียกว่าสืบสานไม่ทันเรียนรู้ไม่ทัน
อ่า อืม ครับ
อะไรเงี้ยมันเลยทำให้การส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไปเนี่ยมัน ช่วงไปแล้วก็ภูมิปัญญาพอส่วนใหญ่มันก็พาตายไปกับคนรุ่นเก่า
อืม
และไอ้รุ่นใหม่พออยากจะเรียนรู้เอารุ่นเก่าตายหมดแล้วเอาไม่ทันอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปสืบเสาะหาจากพื้นที่อื่นๆมันมีบันทึกแต่ว่าไอ้บันทึกบางครั้งมันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดได้เหมือนกับเราไปถ่ายทอดเรียนรู้กับตัวศิลปิน
ตายไป <laughs> มันไม่มีบันทึกหรือว่ายังไงครับ อ่า เหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์สอนให้ผมดูอะนะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเรียนรู้กับศิลปินเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ในการเป็นเนี่ยมันสูงกว่าที่เราไปเรียนรู้จากตำรา
ใช่ใช่
มันก็แค่บันทึกได้ว่าเรื่องของประวัติศาสตร์สังคมแล้วก็เทคนิครูปแบบการภาพรูปแบบการแสดงยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็พวกกลอนพวกอะไรมันก็บันทึกได้แค่นั้นแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลตรงนั้นมาใช้กับการปฏิบัติจริงยังไงมันก็
อืม อืม สำเนียงนี่มันสำคัญมากเลย
ไม่มีประโยชน์ สำเนียงนี่เป็นหัวใจเลยครับถ้ารองอย่างนี้เป็นหัวใจเลยเพราะว่าแม้ว่าคุณเอาโน้ตสมมติว่ามันมีการถอดออกมาเป็นโน้ตใช่ไหม
ครับ อ่าเป็นโน้ตนะ
โน้ตเพลงเนี้ย แต่ว่าเอาถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเรื่อง accent อ่ะ
อืมอืม
คุณเอาไปเล่นมันก็ไม่ได้ออกสำเนียงใช่ครับไม่ออกสำเนียง
มันไม่ได้นะผมดูอาจารย์เนี่ยผมว่าโอ้โหมัน
เออมันไม่ออกสำเนียง
คือมันเฉพาะ <laughs> ลูกเอื้อน
<laughs> มันเหมือนกับเรานึกถึงว่าเรามีสูตรแกงส้มใช่ไหมแต่ถ้าคนภาคอื่นเอาสูตรนี้ไปทำอ่ะมันไม่ออกรสชาติแกงส้มอ่ะ
ครับ ใช่มันต้อง
มันต้องคนที่เฉพาะอะไรในที่เขาเข้าใจมันบางทีมันมีรายละเอียดอยู่
เฉพาะ มันเป็นอารมณ์ของมัน
มันเป็นอารมณ์ของมันอยู่
<laughs> นี่คือ เรื่องราวที่ลึกซึ้งฮะดนตรีผมเองได้ไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อน ในชีวิตนะครับโดยเฉพาะลองแงงเนี่ยเคยเห็นเคยฟังใช่ไหมครับแต่ไม่คิดว่ามันจะมีสำเนียงมีความซับซ้อนมีประวัติศาสตร์มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆเลยคุณผู้ชมครับน้องๆรุ่นใหม่ที่สนใจเนี่ยอาจารย์มี Facebook นะฮะเข้าไปติดตามได้แล้วก็อาจารย์ปัจจุบันนี้อาจารย์เปิดสอนไหมครับหรือว่า
ไม่ได้เปิดสอนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะเรียนรู้จริงๆมีใจรักจริงๆเนี่ย
ถ่ายทอดพวกนี้ไหมครับ ครับ ครับ
ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งเวลาไปให้ความรู้ให้คำแนะนำเอง
โดย
ครับแล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วย
โอ้โห
เพราะเราถือว่าวิชาตรงนี้เราได้มาโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายคือครูบาอาจารย์เราไม่เคยคิดตังค์ เราก็จะยึดถือตรงเนี้ยเราก็จะไม่คิดตังค์
ที่เราขับไป120 กิโลเลย
ไอ้นั้นก็ต้องไอ้นั้นคุณก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามใช่ไหมฮะทุกอย่างมันก็ต้องพยายามถ้าคุณพยายามเนี่ยคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณ
ครับ
คาดหวังไว้นะ
ครับอาจารย์ถ้าสมมุติว่าถ้าผมจะตีกลองเลมานาสักหนึ่งจังหวะเนี่ยอาจารย์
ครับ
เริ่มต้นสอนผมง่ายๆได้ไหมครับ
ก็ตั้งแต่เรื่องของการนั่งนะครับ
อ่า อ่าครับ
การวางนะครับการวางแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
การวางมือ
ครับ
บนหนังนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้มือขวาเพราะเราถนัดขวาเป็นหลักนะแต่บางคนถนัดซ้ายก็ได้ก็ไม่มีปัญหาเราใช้มือขวานะครับมือเนี้ยจะเป็นตัวซอยจังหวะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
อันนี้เราจะล็อกเครื่องไว้แต่มือนี้จะอิสระ
ล็อกไว้ อ๋อครับ
มือนี้มันจะอิสระเพราะว่าเราจะต้องตีทั้งขอบทั้งตัวข้างใน
ครับ
นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะต้องตีให้ได้สองเสียงก่อน
ครับ
หมายถึงว่าเสียงแรกก็คือเสียงขอบเสียงขอบของกลองอะฮะ
อ่า จะเป็นเสียงสูง
ให้ออกเสียงแบบใกล้ๆอย่างนี้ฮะ
อืม อ่า
แล้วก็เสียงทุ้ม
อ๋อ
อันนี้พื้นฐานสองเสียงแล้วก็มันจะมีเสียงปะ
ครับ
อันนี้
สันอันนี้นะมือเนี่ยใช้สันมืออ่า
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึง คือมันต้องรู้จังหวะนิดนึง
ตึงบังอ่า
รู้จังหวะมันจะมีอยู่ประมาณ3เสียงนี้ครับ
ครับ
แล้วก็อีกเสียงหนึ่งก็จะเป็นเสียงแทนเสียงโค้ง
ครับ ใช้นิ้ว
มันจะแทนเสียงฆ้องมันจะเป็นเสียงโปร่งแทนที่ว่าจะตีเสียงขาดอย่างเงี้ยเสียง
อืม อืม
เนี่ยไอเสียงที่สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเสียงโค้งแทนเสียงโค้ง ซึ่งดั้งเดิมซึ่งถ้าเล่นแบบวงสมบูรณ์ก็จะมีฆ้อง
อืม
อีกใบหนึ่งซึ่งเป็นฆ้องแบบมาลายูนะครับไม่ใช่ฆ้องแบบไทยอีก
อืม ครับอาจารย์ครับ
เพราะเสียงมันจะไม่เหมือนกัน
ผมขอลองดูหน่อย
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับ Mr.Morgan คืออันนี้เราล็อกไว้แล้วก็อันนี้
ครับ
เวลาเราตีข้างนี้ข้างนี้เราต้องจับอันนี้ไหมหรือไม่
เราประคองไว้ครับอย่าให้มัน
ประคองไว้แล้วก็เนี่ยแหละ
อย่างนั้นนะครับ
ต้องเด้งออกมาเลยฮะ
ใช่ครับต้องปล่อยออกมาเราจะไม่ตีกดแบบอย่างนี้
ทำไมผมตีไม่ดังเหมือนอาจารย์เลยอ่ะ
<laughs> เออประมาณนั้น
เสร็จแล้วทีนี้ก็คือเนี่ย
เสียงทุ้มก็ต้องปล่อยครับปกติแล้วก็ อ่า อ่า ใช่
และ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ดูอาจารย์ตีเมื่อกี้มันง่ายอ่ะ
<laughs> ต้องมันได้จังหวะมันจะอยู่
ต้องปล่อยด้วยไหมฮะอาจารย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหมันเจ็บเหมือนกันนะ
<laughs> เจ็บครับถ้าเกิดเราไม่รู้ตำแหน่งมันจะเจ็บ
แล้วก็ ไอ้นิ้วไหนฮะ
นิ้วนางก็ได้ครับ
นิ้วนาง
ครับ
ดูเหมือนง่ายนะคุณผู้ชมแต่เวลามาตีจริงๆไม่ง่ายนะครับ
<laughs>
แล้วก็ อันนี้
นะ
แล้วก็โอ้โห เมื่อกี้อาจารย์ตีทำไมง่ายจัง ผมตีเป็นกองยาวไปได้
งอยาว
โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่ใช่ง่ายเลยที่เราจะต้องมา มือกลองสำคัญต้องควบคุมจังหวะ
คุมจังหวะแล้วก็ต้อง ฟังเพลงเป็นด้วย
ว่าเขาไปยังไง
ต้องเป็นเพลงอะไรอะไรเงี้ยก็ต้องฟังด้วยว่าท่อนไหนควรจะย้ำตรงไหนวรรคไหนอะไรเงี้ย
อาจารย์อยู่ในวงการนี้มา20 กว่าปี
ครับ
อาจารย์จะฝากอะไรถึงน้องๆรุ่นคนใหม่ๆไหมครับ
คือ ผมก็อยากฝากไว้ว่าคือเยาวชนรุ่นใหม่เราอยากจะให้ มาสนใจเรื่องของดนตรีพื้นบ้านนะครับเพราะว่าไอ้ดนตรีพวกนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นมรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเรานะ
ครับ ครับ
ที่เขาสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งกว่าจะมาเป็นแบบฉบับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนี่ยมันผ่านโอ้โหกาลเวลามายาวนานในการขัดเกลาจนมาเป็นเรื่องของดนตรีเรื่องของความงามที่มันปรากฏให้เราอยู่ในปัจจุบันทีนี้เนี่ยไอ้ดนตรีพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่สืบสานสืบทอดไว้เนี่ยมันก็จะสูญหายไปกับคนรุ่นเก่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก
อืม ครับ
ในทั้งที่รุ่นของเราเนี่ยเรามีศักยภาพใช่ไหมครับเรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเครื่องมือต่างๆที่มันเอื้อต่อการเรียนรู้การสืบสานเนี่ยแต่ถ้าเราปล่อยให้มันหายไปเนี่ย
ครับ อืม
มันน่าเสียดาย
น่าเสียดาย
น่าเสียดายแล้ว ก็มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความภูมิใจของเราด้วยนะถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาเรื่องราวตรงนี้ไว้ได้เนี่ยเวลา
ครับ
เราออกไปอยู่ในเวทีระดับนานาชาติเนี่ยไอ้นั้นแหละมันจะเป็นสิ่งที่ยืนยันคุณค่าของตัวตนของคุณได้ชัดเจนเลยเพราะว่าผมเคยไปออสเตรเลียนะเรื่องเนี่ยไปเวิร์กช็อปดนตรีพวกนี้แหละแล้วเขาก็บอกว่าไหนคุณลองเล่นดนตรีที่เป็นแบบฉบับพื้นบ้านของคุณให้ฟังหน่อย
ครับ โอ้โห
เขาจะไม่ฟังเพลงสากลเลยนะเขาบอกว่าเพลงสากลอ่ะเขาก็เล่นได้
อืม
เขาเล่นได้ดีกว่าคุณด้วย
ใช่โอ้ผมชอบตรงนี้
คุณไม่ต้องเอามาเล่นให้ผมฟังผมอยากจะฟังดนตรีที่มันเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของคุณจริงๆนั่นแหละ
โอ้โห
เขาอยากจะฟังตรงนั้น เนี่ยทำให้ผมเห็นว่าโอ้โหมันสำคัญจริงๆคือบางทีเรามองข้ามความเป็นพื้นบ้านในบ้านเรานะไม่ว่าจะเป็นคือไม่ต้อง
ครับ
fix ว่าเป็นดนตรีรองเงงนะครับทั้งโนราการหลอลิเกป่าอะไรได้หมดครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือว่ามีความชอบอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็พยายามที่จะไปหาครู
ครับ
อาจารย์หรือว่าศิลปินหรือว่าปราชญ์ที่เขามีความรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าต่อไปเนี่ยมันเราก็จะได้ทำหน้าที่เป็นสะพานส่งต่อตัวเนี้ยไปกับคนรุ่นต่อไปได้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีความภาคภูมิใจด้วย
ครับ
ที่ส่วนหนึ่งเราได้เป็นผู้ที่รักษามรดกวัฒนธรรมของท้องถิ่นแล้วก็ของชาติด้วยอันนี้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผมได้ฟังอาจารย์วันนี้ผมรู้สึก อยากจะศึกษาดนตรี ลองแงงมากๆเลยนะผมจะต้องไปแกะโน้ตของอาจารย์มาแล้วผมจะต้องไปโซโล่กีตาร์เนี่ยต้องทำดนตรีนี้ให้ได้แล้วผมมีแรงบันดาลใจมากๆเลยคุณผู้ชมครับ
ครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้ผมต้องบอกว่าผมมีความภูมิใจอย่างยิ่งครับที่ผมได้เกิดเป็น คนภาคใต้แล้วก็ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทยที่มีเครื่องดนตรีมีดนตรีที่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเองนะฮะ สืบสานนะครับแล้วก็นำไปต่อยอดไปประยุกต์ให้มันยังคงอยู่แล้วก็ผมเชื่อว่านี่คือรากเหง้าของเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ก่อนจะลากันไปต้องให้อาจารย์เล่นเพลงให้ผมฟังหน่อยนะครับเพราะว่าผม
<laughs>
ยังหลงไหลอยู่เลยนะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ได้ครับครับครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับคุณผู้ชมครับต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย